สวัสดีค่ะ สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะพามาแม่แก้วจะพามา ที่ศูนย์เรียนรู้นะคะ ศูนย์เรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเนาะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ ฝากช่องแม่แก้วเกษตรมือใหม่ด้วยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทั้งในและต่างประเทศนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ คลิปนี้ก็จะพามา มาชมนะคะที่ คุณยายๆเนาะเขามา ทำแปลงผักนะคะเนาะ
ตั้งเต็มงามเลย ผักอะไรเนี่ยผักไอ้ ยีราทะละเนทำไมละหนามันเยิ่มแบบนี้ล่ะ
มันอ้อมมันเด้ มันรั่วตรงนั้นแล้วว่าเลยมัน
อ๋อมันรั่วมันก็เลยไหลมาอย่างนี้เนี่ย
จ้ะมันต้อง ทั้งอ้อม
อืม พรุ่งนี้ก็ได้ขายแล้วมันมีไอ้ขายพรุ่งนี้
โอ้ย
ตลาดวันเสาร์
ตกงูแล้วว่า
เออ
ขายงู
ถั่วขายผักขายอะไรไปเรื่อยเนาะ ขายเฉพาะวันเสาร์หรือว่าส่งหรือว่า
พฤหัส
วันวันวันเสาร์กับวันพฤหัสเนี่ย
จ้า
อืม วันเสาร์วันพฤหัสตอนเย็นเนาะ
จ้า
วันเสาร์มันตอนเช้าเนาะตลาดบ้านเอง ทำไปเนาะคนเฒ่า หนุ่มๆสาวๆเดี๋ยวนี้มันจะเคยรู้จักอะไร
มาทำอย่างนี้สำ
ยายตอนปลูกนี่ยายใส่ปุ๋ยอะไรแม่
ใส่ปุ๋ย เออ เอฟต้น
ใส่ปุ๋ยคอกขี้งัวเองนี่เนี่ย
จ้า
สุยสุยผสมดินไป ผสมดินมากไว้แล้วเองค่อยมาปลูก มันก็เริ่มแมงลงแล้วนี่เนาะ
ลง งามมาจะสามวันนั่นแหละงามซับเลย
ที่นี่ก็ที่ละละกลับแล้วเด้อที่นี่
เออไป
เดี๋ยวไปถ่ายอันนั้นทัวร์ได้ได้ไฮไลท์แล้วแต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้คลิปแฮะ ตรงนู้นได้ไม่ได้ไปถ่ายเลยนู่น เดี๋ยวเงินเขาจะมาจ่ายจ่ายแล้วสี่สิบบาทนี่เหรียญหนึ่ง จ่ายแล้วเหรียญหนึ่งนี่ <laughs> มาได้เหรียญหนึ่งแล้ว จักมาไล่จีเขาดู ถ่ายก่อนถ่ายคลิปก่อน หมาจีเห่าไหมนี่ไปทางนี้ดีกว่า
เออไปทางนั้นก็ได้แล้วเดินไปทางไปทางนั้นข้างบน ทางไหนก็ได้แล้ว
ก็ก็ตื่นว่าเอ็งไหลมามันได้ยินเสียงหมาไม่ได้ หมาเขาไม่ได้ ถ่ายแป้งถั่วนี่แหละ มาชมสวนผักสวนถั่วค่ะนี่ถั่ว ถั่วงามๆฝักใหญ่ๆยาวๆนี่ค่ะ ก็มีไฮไลท์ด้วยคลิปด้วยนะคะเนาะ ทำคลิปด้วยทำไฮไลท์ด้วย มันจะเป็นฝักอยู่ข้างในค่ะเนาะ เนี่ยค่ะมันจะเป็นฝักอยู่ข้างในนะคะ นี่ มันก็จะ เป็นฝักร่วงลงอยู่ข้างล่างค่ะฝักใหญ่ๆยาวๆ ถั่วพระราชทานของพระเทพ สุดแปลงแล้วค่ะนี่สุดแปลงแล้วเดี๋ยวแม่แก้วจะพา จะพากลับแล้วนะคะ จะพากลับแล้วค่ะเนี่ย เดี๋ยวจะพากลับด้านนู้นนะคะ ถั่วพระราชทานของ พระเทพค่ะ วิธีทำค้างวิธีนี่เนาะ ขายฝักละหนึ่งบาทค่ะเนาะ ทำขายฝักละหนึ่งบาท เดี๋ยวแม่แก้วพาเดินชมอีกนะคะ พามาชมแปลงผัก สวยๆค่ะ นี่ก็จะเป็นข้าวโพดนะคะเนี่ย เสียงอะไรอ่ะ เดี๋ยวแม่แก้วพาไปดูด้านหน้าต่อนะคะ ด้านหลังก็จะมีประมาณนี้ค่ะ มีแปลงกะเพรานะคะ อันนี้แปลง แปลงกระเทียมนะคะ เป็นแปลงหอม แปลงกระเทียมนะคะเนาะ แวะมาเที่ยวชมกันนะคะ สวนผักค่ะ สวนผัก สวนพริกค่ะ อันนี้เป็นของยายเนาะ เยอะมากเลย ด้านนี้ก็จะเป็นข้าวโพดนะคะ รุ่นก็กำลังขึ้น อันนี้เป็นมะละกอ มะละกอค่ะพี่น้อง มีมะละกอ มีพริกค่ะ อู้ตรงนี้ บวบหวาน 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 ด้านนี้ก็มีนะคะเนี่ย บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ด้านนี้จะเป็นมะเขือเทศ อันนี้แปลงมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศ มะเขือเทศ โอ้ ใครอยู่ตรงนี้ พริกเขางามงาม แก้วขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ แปลงผักสวยๆค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะเนาะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ใหญ่แล้วนะ เห็นไหม เออ นั่นแหละ ถั่วงามๆถั่วงามๆเด้อจ้า ของยายอะไร ยายชื่ออะไร
ยายชื่อยาย ยายลันจวน
ถั่วยายลันจวน บ้านศรีเจริญ มาเด้อ มาซื้อเด้อนี่ มาซื้อถึง ถึงที่เลยเด้อนี่ นี่ เก็บสดๆ ใหม่ๆสดๆ
ไอ้
เลยจ้าเนี่ย
ไอ้ไอ้ไอ้นั่นดิไอ้ มันนั่น
โอเค งามจังนะ สิบฝักสิบบาท
ถั่วไอ้
ฝักละบาทนะคะ มันยาวเลยนี่ เอาลองยกขึ้นดู
ถั่ว
ลองยกขึ้นดูยาว
พระ พระราชทาน
กันนะ
ของ
อ๋อ ถั่วพระราชทานเนี่ย
ถั่วพระราชทานเดนี่ของ
อืม
นั่นเลยเอาก็ตรงแนวมาให้
งาม
ก็เลยเอาแนว